ครับผมสวัสดีครับนะคลิปนี้นะครับเรามาตั้งคำถามกันนะครับว่าทำไมแนวรับแนวต้านแบบเดิมเนี่ย จึงใช้ตัดสินใจซื้อขายในปัจจุบันไม่ได้อีกต่อไปนะครับ นะมันอาจจะแทงใจหลายๆคนนะครับนะแต่ผมก็ต้อง นำเสนอนะเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ คือถ้าเกิดเราย้อนไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยมันมีพลังมากครับเพราะว่าตลาดเนี่ยถูกขับเคลื่อนโดยมนุษย์เป็นหลักนะครับ ราคาในอดีตเนี่ยมันคือความทรงจำครับของความโลภและความกลัวของผู้คน นะครับที่ตัดสินใจซื้อขายในตลาดการเงินนั่นแหละ แต่ในวันนี้โครงสร้างมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับนะฮะเรามาดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับคือคนที่เคยเคารพแนวรับแนวต้านเนี่ยไม่ใช่คนที่กดปุ่มอีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยตลาดขับเคลื่อนโดย robot trade นะครับขับเคลื่อนโดย ตราสารอนุพันธ์นะครับที่ตราสารทุนเกี่ยวข้องด้วยนะ นะครับขับเคลื่อนโดย อี ที เอฟ Index Fund นะครับนะผ่าน Passive Flow นะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้เล่นเหล่านี้เขาไม่ได้ตัดสินใจบนเส้นกราฟครับแต่เขาตัดสินใจเนี่ยจากสภาพคล่องการ rebalance พอร์ตนะครับหรือว่าธุรกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับอนุพันธ์นั้นๆนะครับดังนั้นแนวรับแนวต้านมันยังถูกมองครับแต่มันไม่ได้เป็นตัวกำหนดการตัดสินใจ นะครับของเงินลงทุนอีกต่อไปนะครับ ประเด็นที่สองครับ อนุพันธ์เนี่ยเปลี่ยนหุ้นจากตัวตั้งให้เป็นตัวตาม นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยหรือว่าหุ้นเนี่ยนะครับ เวลาหุ้นขึ้นหุ้นลงเนี่ยตราสารอนุพันธ์ที่อิงกับ underlying จะตามใช่ไหมครับ แต่วันนี้กลับกันครับ ถ้าเกิดว่ามี position มี structure note นะครับที่ไปอิงกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นธุรกรรมที่เป็น knock in knock out นะครับนะซึ่งมันเกิดการมันเกิด option gamma ขึ้นมานะครับก็คือใช้ option เนี่ยในการขับเคลื่อนราคานะครับ มันก็ส่งผลให้กับหุ้นแม่เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้แต่เรื่องของ การ rebalance พอร์ตนะครับตามกำหนดเวลาอย่างเช่น ทุกๆวันศุกร์ที่สาม ของทุกเดือนในตลาดหุ้นสหรัฐเป็นต้นนะครับ มันก็ทำให้ตัวหุ้นเนี่ย มัน มีความเสี่ยงที่จะถูกขาย จากการ rebalance พอร์ตได้ ดังนั้นราคาหุ้นเนี่ยมันจึงไม่ได้ขับเคลื่อนเพราะว่าแนวรับหรือแนวต้านมันอยู่ตรงนี้แต่มันขับเคลื่อนโดยในประเด็นที่ว่า ถ้าเกิดมันไม่ขยับเนี่ย ระบบอนุพันธ์เนี่ยมันจะมีปัญหา นะครับมันจะเกิดการได้เสียในอนุพันธ์ขึ้นมานะครับนี่ข้อที่สอง ข้อที่สามครับ ตลาดเนี่ยไม่ได้เคารพราคาแต่ว่าเคารพสภาพคล่องครับนะสิ่งที่ตลาดเคารพเนี่ย คือจุดที่มีสภาพคล่องหนาแน่นคือจุดที่มี ธุรกรรมรวมๆกันอย่างหนาแน่นไม่ว่าจะเป็น Open Interest เป็นต้นนะฮะ แล้วก็เรื่องของช่วงเวลาที่ต้อง rebalance พอร์ต นะครับ ตรงนี้สำคัญ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นครับว่าบางทีเนี่ยราคาหุ้นมันทะลุแนวรับ โดยที่ ไม่มีแรงรับเลยคือทะลุไปเลยอ่ะหรือว่าเบรกแนวต้านไปเลยก็มี นะครับนะ แล้วเรา follow ตาม แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ย มันเป็นธุรกรรมที่เกี่ยวเนื่อง นะครับ มันอาจจะเกิด false signal ก็ได้ ดังนั้นการใช้แนวรับแนวต้าน ของอดีตเนี่ย คือหลักการในอดีตเนี่ยมันใช้ปัจจุบันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติของตลาด แต่มันเป็นกลไกปกติของตลาดหุ้นในยุคปัจจุบันนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะนำเสนอครับคือผมไม่ได้บอกว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้มันเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจหลักอ่ะ ไอเนี้ยอาจจะมีปัญหาครับ นะเพราะว่ามันมันคือแผนเก่า ในสนามรบใหม่ นะครับ คำถามสำคัญเนี่ยไม่ใช่แนวรับอยู่ตรงไหน แต่มันคือเงินก้อนใหญ่เนี่ยมันถูกบังคับให้มันเคลื่อนไปทางไหน ให้มันเคลื่อนไปตราสารอะไรนะครับ ดังนั้นตลาดในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนเพราะความเชื่อ แต่มันเคลื่อนเพราะเงื่อนไขด้วย เงื่อนไขของอนุพันธ์ เงื่อนไขของการ rebalance นะครับพอร์ต เอ็น เอ วี ต่างๆนะครับ และคนที่เข้าใจเงื่อนไขนี้ก่อนเนี่ยจะไม่ต้องลุ้นกับเส้นกราฟ เหมือนเดิม นะครับ ดังนั้นลองพิจารณาดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ